นะ อันนี้ เก็บมา เออ เก็บมา บนสูงมา อันแรกเลข 1 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้วันหวยออก เดี๋ยวควาญหลายมีพิเศษนะครับ มีเรื่องราวดีๆ แล้วก็ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ วันนี้มีแนวทางดีๆ นะฮะ ให้แม่ๆ ได้ดูกันนะครับ วันนี้ควาญหลายมีลูกปิงปอง นี่ ควาญหลายเตรียมพร้อมไว้ให้แม่ๆ ได้ลุ้นกันนะฮะ แนะแนวทางนะ นี่คือเลข 0 เนาะ เดี๋ยวควาญหลายจะให้แม่ขันจับให้นะครับ 1 ครับผม 2 ครับผม 3 ครับ 4 ครับ อันนี้ 5 ครับผม 6 ครับ ดูดีๆ นะครับแม่ๆ 7 ครับผม 8 อันนี้ 9 นะครับ ครบทุกหมายเลขนะครับ โอ้ย อันนี้คือแล่นหนีบาด วันนี้ควาญหลายจะให้แม่ขันนะครับ จับลูกบอลหมายเลขนะครับ เรามากันตอนสายๆ ในวันหวยออกนะฮะ จะให้จับแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วแม่ๆ ไปบวกลบคูณหารเอาเองนะฮะ <laughs> สามตัวเท่านั้นเองนะฮะ บนล่างแล้วแต่แม่ๆ เด้อ อันนี้แค่แนวทาง ไม่ได้ให้นู่นนี่นั่นนะฮะ เอาเก็บลูก แม่ขันเก็บ เออ เก็บมา เก็บมา เก็บ ปะ เอ เก็บ ไม่เอา เก็บ เก็บ นี่แหม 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 นะ อันนี้ เก็บมา เออ เก็บมา บนสูงมา อันแรกเลข 1 นะครับ อ่ะ เก็บมา อันที่สอง อุ้ย <laughs> หลุดมือครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 4 ครับผม อ่ะ เก็บไหม เก็บมา เก็บมา อื่น 143 ครับผม แค่นี้พอนะครับ สามตัวตรงตรง สาธุ ขอให้โดน ขอให้ได้นะครับ แม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ 143 สาธุนะแม่ขัน ขอให้คุณพ่อคุณแม่เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ในวันนี้ด้วยเถิดนะครับ ปล่อยช่วงสายๆ นะครับ แม่ขันวันนี้ <laughs> นี่พายุเริ่มเข้านะครับผม พายุเริ่มเข้า นี่ดูครับ ดูฝนฟ้าอากาศ พายุเริ่มเข้า ทุกๆ ที่ ทุกๆ หย่อมย่านประเทศไทยก็คงจะเหมือนๆ กันเนาะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ครับ เอาให้ทันเด้อ เอาให้ทันเด้อ นี่ถ้ามีแผงลอตเตอรี่มาวันนี้นี่ เดี๋ยวให้แม่ขันจับให้เลยแล้วกัน นั่งลุ้นอยู่นะครับ นั่งลุ้นอยู่ ว่าจะมีใครที่มาขายลอตเตอรี่แวะมาบ้างหรือเปล่า นี่ครับ มีอยู่ 10 ลูก แม่ขันจับให้แล้วนะครับ 143 นะครับ อย่าลืมอย่าพลาด แค่แนะแนวทางเท่านั้นเอง <laughs> อ่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดเนาะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเราเอาขนมนมเนย ขนมหวานให้แม่ขันกินก่อนเนาะ นี่ได้กินหญ้าแล้ว เหลือของหวานนะครับ เหลือของหวาน เดี๋ยวควาญหลายเอาของหวานให้นะ นี่คืออ้อยที่ควาญหลาย ยูฮู ไม่มาครับผม ไม่มาครับ ถ้ามานี่ วิ่งผ่านแต่ไม่เข้ามาหาแม่ขันนะ นี่ครับ อ้อยได้กินละ สงสัยคงจะไม่ถูกโฉลกกันเนาะ เขาเลยไม่แวะแม่ขันเลย <laughs> นี่แผงลอตเตอรี่วิ่งผ่านนะครับ แต่ว่าไม่แวะนะฮะ รอดูอีกนะครับ ว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะ เดี๋ยวควาญหลายรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามีมานี่ เดี๋ยวควาญหลายจะจัดให้เลย ให้แม่ขันหยิบให้นะฮะ พูดแล้วเมื่อกี้นี่ แผงลอตเตอรี่เดินวิ่งผ่านไปเลย ไม่ใกล้เลย <laughs> ไม่จอดรอเราเลย ขนาดเราเรียกแล้วยังไม่ได้ยินเนาะ แสดงว่าอันนั้นของปลอมนะ ของจริงจะมาเมื่อไหร่เนาะ นี่รอสักครู่ จะมีมาหรือเปล่า ถ้ามาตอนนี้นี่ จะจัดให้เลยนะฮะ <laughs> ให้แม่ขันจัดให้เลย เผื่อจะมีโชคด้วยกันเนาะ ก็ฝากแม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะฮะ นี่ครับคือแนวทางของเราของแม่ขันให้แล้วนะครับ เอาไปลองดูครับผม อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ถ้าไม่โดนอย่าว่ากันนะฮะ ขอให้ถูกขอให้ได้ทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ว่าข้างหน้าข้างหลัง จัดไปครับ 143 ครับผม นี่แม่ขันจัดให้แล้ววันนี้ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน ในวันที่พายุเข้านะ อะไรก็จะเข้า ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ สาธุ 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 สวัสดีครับผม